ห้า ข้อสังเกตที่บ่งชี้ว่าคนคนหนึ่งสตรองและเข้มแข็งอย่างแท้จริง น่าคบด้วยอย่างยิ่ง ไม่ได้เสแสร้งหรือสตรองแบบจอมปลอม ข้อที่หนึ่ง เขาเป็นคนที่ไม่โทษสิ่งอื่น ไม่โทษคนอื่น ไม่โทษอดีต ไม่โทษเวรกรรม ไม่โทษแฟนเก่า ไม่โทษคนในครอบครัว ไม่โทษพ่อแม่ ไม่โทษเพื่อนร่วมงาน ไม่โทษเจ้านาย ไม่โทษสิ่งภายนอก แต่กลับทวนกลับมาและพร้อมที่จะรับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเสียแทน โฟกัสกับการทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อเป็นการปูทางสู่อนาคตที่เขาปรารถนาและต้องการที่ใหม่ที่ดีกว่า ซึ่งนำไปสู่ข้อที่สองครับ เมื่อคนคนนั้นไม่โทษสิ่งอื่น ไม่โทษผู้อื่น เขาจึงสามารถยอมรับความจริงตามที่มันเป็นได้ง่ายขึ้น ยอมรับความจริงโดยไม่มีเงื่อนไข ยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ ยอมรับคือการไม่โต้ตอบโต้เถียง ไม่ประท้วงชีวิต ไม่ประท้วงจักรวาล ไม่ประท้วงโลกใบนี้ และสร้างความทุกข์ให้ตนเอง มันคือความเข้าใจว่าท้ายสุดแล้วในโลกใบนี้ มีตัวแปรเป็นพัน เป็นแสน เป็นล้านชิ้น ซึ่งเราควบคุมมันไม่ได้หรอก ดังนั้นเราจะให้มันมีอำนาจเหนือชีวิตจิตใจและโลกภายในของเราทำไม เขาจึงสามารถยอมรับความคิดของคนอื่นได้ง่ายขึ้นแม้จะคิดสุดโต่งหรือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ยอมรับพฤติกรรมการกระทำทางเลือกชีวิตของคนอื่นได้ แม้เขาจะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งก็ตาม แม้เขาจะมองว่าเป็นทางเลือกการกระทำที่ผิดอย่างยิ่งก็ตาม ซึ่งนำไปสู่ข้อที่สามครับ การยอมรับคือพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสุขแบบง่ายๆ เขาเป็นคนที่มีความสุขแบบง่ายๆ ความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ความสุขที่มาจากภายใน มาจากจิตใจที่ผ่านการฝึกฝนและเบิกบาน จึงไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้คาดหวังให้คนอื่นทำให้เขามีความสุข ไปไหนก็มีแต่คนอยากเข้าหา อยากคบ อยากพบ และคบเป็นเพื่อน เพราะอะไรครับ เพราะการที่คนคนหนึ่งเป็นตัวของตัวเขาเองได้ง่าย มันจึงทำให้คนอื่นรู้สึกสบาย และเป็นตัวของตัวเขาเองได้ด้วยเช่นกัน นำไปสู่ข้อที่สี่ครับ การที่คนคนนั้นมีความสุขง่าย จึงช่วยเขาอยู่กับปัจจุบันขณะได้มากยิ่งขึ้น ไม่จมหรือไม่ทุกข์กับเหตุการณ์จากอดีต ไม่วนเวียนอยู่กับประสบการณ์แย่ๆจากอดีต หรือไม่วิตกกังวลใจเครียดกับเหตุการณ์ในอนาคตซึ่งยังไม่เกิดขึ้น ในแง่หนึ่งข้อนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะการที่เราจมหรือวนเวียนกับความทุกข์จากอดีต ในแง่หนึ่งมันเหมือนกับการที่เราโดนความทรงจำที่เรามีหลอกหลอนเราอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะมันคือการที่เรานึกถึงเหตุการณ์นั้นและความจำของเราเนี่ยทำให้เราสร้างอารมณ์ความรู้สึกที่แย่ๆต่อประสบการณ์เหล่านั้นมิหนำซ้ำยังไม่พอตอกย้ำตัวเองรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่อีกและการเอาความทรงจำและความเข้าใจเหล่านั้นน่ะมาฉายความเป็นไปได้ของชีวิตในอนาคต ก็วิตกกังวลใจทุกข์ใจเช่นเดิมนะครับ นำไปสู่ข้อที่ห้าองค์ประกอบสี่ข้อแรกทำให้คนคนนี้เข้าใจว่าท้ายสุดแล้ว เขาต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะให้ออกระหว่างสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ กับสิ่งที่ตนพอจะจัดการควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงได้อยู่โฟกัสกับจุดนี้ครับ ยอมรับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของตนและมีความพร้อมที่จะทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้และปล่อยวางที่เหลือหาความสุขหาคุณค่าหาความหมายกับการที่เราเลือก take action แม้บางครั้งทำได้เพียงแค่การยอมรับหรือเปลี่ยนความคิดมุมมองของตัวเองก็ตาม นี่คือเคล็ดลับในการสร้างชีวิตที่มีความสุขที่มีพลังที่มีความเข้มแข็งอย่างแท้จริงนะครับหากคุณรู้จักคนคนนี้เก็บเขาไว้ดีๆครับเพราะเขาจะช่วยให้เราเติบโตในทางที่เราต้องการอย่างแน่นอน